เอามากันเลยนะฮะก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาไม่จบนะฮะกรณีเรื่องราวการเลิกราของยูทูบเบอร์สาวชื่อดังมิ้วกี้ ไปรยานะครับกับอดีตสามีผมขอเรียกว่าแดนนี่เฉยแล้วกัน ล่าสุดมิ้วกี้นะฮะก็ เหมือนว่าจะทนไม่ไหวกับที่โดนกระแสไอ้ทัวร์ลงเนี่ยนะฮะจนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาโพสต์นี่โพสต์ครั้งที่สองแล้วนะถ้าผมจำได้ผมอ่านข่าวไปแล้วเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบอกตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องรู้ความจริงสักทีโดยมิ้วกี้เองก็โพสต์ว่าความจริงกำลังจะปรากฏ ถึงทุกคนเนี่ยที่ออกมาต่อว่ามิ้วกี้เอาไว้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของมิ้วกี้กับคุณแดนนี่เข้าใจผิดมิ้วกี้ต่างๆนานาตัดสินมิ้วกี้ในทางที่แย่เพื่อนหลายคนจางหายเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่หลายคนไม่แม้แต่จะคุยกับมิ้วกี้ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของมิ้วกี้เป็นอย่างมากเพราะความเข้าใจผิดมิ้วกี้ได้รับผลกระทบเรื่องนี้เป็นอย่างมากถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะได้รู้ความจริง และสำหรับชาวเน็ตที่ด่ามิ้วกี้เสียหายหายตามสื่อที่ลงข่าวมิ้วกี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราอดทนมานานแล้วค่ะมันถึงเวลาแล้วพร้อมกับแคปชั่นว่าฟางเส้นสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่ามิ้วกี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างมันทรมานแค่ไหนเจ็บปวดแค่ไหนมันถึงเวลาแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรเพราะเธอไม่ได้โพสต์อะไรต่ออ่ะนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ